นี่นะคะ สรุปหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี ออกสำรวจ เขาลูกนี้ยังไม่ทันได้ออกเยอะนะคะ นี่ หน่อไร่ของเรานะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะตัดซ่อมก่อน
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาหน่อไร่กันนะคะ อันนี้คือน้ำตกข้างๆสวนนะคะ
เปิดฤดูกาลแล้ว
เปิดฤดูกาลน้ำตกนะคะ ข้างๆสวน นี่อาบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแวะล้างหน่อไร่กันตรงนี้นะคะ นี่พ่อนิ่มสำรวจแล้ว โอ้ได้เสียมใหม่แล้วนะคะเนี่ย เห็นไหมพ่อ ไม่ ลองเสียมใหม่ โอ้ซ้อนแล้วนะพ่อนี่ หน่อขาวๆเลยมันเพิ่งออกเนาะ
ยังสั้นอยู่
โอ้ โหคมมาก อ้วนจะพึ่ง นี่อีกหน่ออันนี้เป็นพี่นะคะ เมื่อกี้นี่เป็นน้อง นี่ไงหน่อเขา ยังไม่ได้พ้นจากดินเลย โอ้ยดิน ลูกลังซะด้วยเนี่ย เดี๋ยวหาที่สับก่อน ได้ละ นี่นะคะสองหน่อ อันนี้ก็ไม่เอานะพอเอาไว้ให้มันยาวซะ
อืมมันแข็ง
ขึ้นอันนี้ หน่อเล็กจิ๋วเลยนะพ่อ น้อยๆนะคะนี่
มันมีซ้อนอยู่ป่ะ
ไม่มี ไม่มีซ้อน นี่ นี่นะคะได้ละ ซ้อนไหม ไม่ซ้อนนะคะ
อ่ะเลาะขึ้นข้างบนขึ้นเนาะ
อันนั้นไม่ใช่บ่ค่ะ เอฟซีนี่ไง
ใส่อยู่
อันนี้ก็หนึ่งหน่อ สองหน่อสามหน่อนะคะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวให้พ่อนิ่ม ให้พ่อขุดนะคะ ให้แม่ขุดบ่อ่า โอ้อันนี้สับไปแล้วเมื่อกี้นี้ โอ้มีอีกนะพ่อนี่ เป็นสีนะ
อ่อนๆ
นี่ไงอีกน้องเขา โอ้โห แข็งไป นี่ไงได้แล้ว ผมก่อน เดี๋ยวมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะคะยิ่งขุดยิ่งขึ้นหน่อไม้ ได้ละ อืม แบบนี้เลยนะพ่อ นะคะเราก็จะมาหาตามนี้แหละ ฮะ นี่ฝั่งนี้ก็สอบเอาไว้นี่แหละพี่เอาใส่ตะกร้าเต็มแล้วค่อยมาเท นี่โอ้ไปแล้วนะคะ นู่นฝั่งพ่อน่ะมองไปก็เห็นนั่นแหละนั่นแหละกอนั่นแหละ สวยไหมพ่อ ไปเดี๋ยวเราไปขุดกันนะคะ โอ้ น้ำป่าไหลอีกต่างหาก มากับลูกน้องนะคะมาหมดทุกตัวเลยหนูหวายก็มาค่ำแล้วค่ะสี่โมงกว่าแล้วนะเนี่ย โอ้ยน้ำใสมากเลยเอากินน้ำ พี่หวายก็กินน้ำ อ้วนหาอะไรเนาะหาปูหรือเปล่า ให้พอได้ปนแรงนะปูน่ะ อือหือ น้ำใสไหลเย็นนะคะ เนี่ย พ่อนิ่มก็ กำลังขุดหน่อไร่นะคะเดี๋ยวไปดูกัน เราดูสังเกตง่ายๆนะคะว่าหน่อไม้จะอยู่ฝั่งไหน นี่ไงเขาจะอยู่ฝั่งนี้ อืมงามมาก ได้แล้วมีน้องด้วยพ่อนิ่มสับก่อนนะ นู่นหน่อนู้นด้วย อันนี้ขึ้นหน่อสูงแล้วแต่ว่า เนื้อเยอะค่ะแบบนี้นี่นะคะได้ละ โอ้กอนู้นก็มีนะพี่ ไป ตอนนี้ผมปลูก แต่เราจะเลือกเอาแต่หน่อสวยๆใช่ไหมพี่เอ๋ อันนี้สวยอยู่เนาะ
เออเลือก เลือกเอา
อันนี้สวยอยู่เนาะ แต่หน่อหน่อ หน่อน้อยหน่อผอมอันนี้ หน่อผอม หน่อน้อย หน่อละคำนี่ ร้อย เอาหมดเลยแหละ ต้มก็ต้มหม้อใหญ่ๆหน่อย อันนี้ใช่ไหมพี่นี่ โอ้ใช่จริงๆ ได้สามกบไว้ นี่นะคะ เจออีกแล้วนี่ค่ำแล้วเนาะพ่อเรามาสำรวจดู
ครับแล้วสี่โมงกว่าแล้วนี่
มา ลองเสียมใหม่กัน
น้องๆแกอยากเล่นน้ำแล้ว
เฮ้ย สับไม่ถูกทางนะเนี่ย
พี่จับทางพี่
เดี๋ยวแม่จะหาทางลงไปก่อน นี่นะคะ ได้แล้วเอามาแบบนี้เลยอุ้ย นี่ สรุปหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี ออกสำรวจ เขาลูกนี้ยังไม่ทันได้ออกเยอะนะคะ นี่ หน่อไร่ของเรานะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะตัดซ่อมก่อน
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
นี่ เดี๋ยวพ่อไปหาขอนมาให้หน่อยนะ โอเค นี่นะคะมาดูใกล้ๆโอ้สวยกำลังออกนะคะเนี่ยยังไม่เยอะ เดี๋ยวเราอันนี้คือไปค่ำแล้วค่ะถ้าไป ช่วงเช้าก็จะได้เยอะกว่านี้ค่ะอันนี้ไป ลองดูนะคะเพราะว่า ออกเสียมใหม่มาก็เลยอยากจะไปลองดูนะคะว่า ได้ไหมนะคะพอดีไปสำรวจด้วย ก็ได้อยู่เดี๋ยวเราก็จะซ่อมนะคะไปต้มเย็นนี้ ใส่ตะกร้าเลยเนาะ นี่นะคะโอ้โห โอ้มีดก็อยากจะหล่นแล้วเนาะ อันนี้ไม่ต้องตัดอะไรนะพอยอด มันไม่ค่อยมียอด ได้หนึ่งหม้อนะคะอันนี้แต่ว่าหม้อไม่ใหญ่ พ่อกลับไปจะเอาออกควายออกเดินไหม
ออกออกออก
นี่นะคะก็ก็คงประมาณนี้นะคะ ทุกคนคลิปนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ